โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาตามล่ากินโทคิ ให้ ไอ ดี หลักสักนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะ มา ก็จะเปิดเป็นทางด้านของตู้กินโทคิกับคางูระเลยนะครับผม ไอ ดี หลักก็มีอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับผม ไป รอบแรกซัดไป ไอ ดี หลักก็ อยากได้เป็นทางด้านของกินโทคินะครับผม ปั๊บ ต่อไม้มาตัวแรกนะครับ ขอแบบ กินโทคินะฮะ ตัวที่สอง นักท่องเวหานะครับผม ไปตัวต่อไป ได้เป็นทางด้านนักดาบแกะนะ ไปต่อยาวๆเลยนะครับผม ได้เป็นทางด้านเจม นะฮะ ไปเลย ยาวๆครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบตัว ขอสักตัวนะครับผม อมยิ้ม เปล่าอมยิ้มนะครับ ไอดีหลักก็อยากได้เป็นทางด้านของกินโทคินะ เพื่อจะเอามาแบกทีมให้ เก่งยิ่งขึ้น เพชรก็เหมือนเดิมครับผม คิดมัด นะ มี พันเจ็ดนะ ก็ปิดลีกวันนี้พอดีก็ น่าจะประมาณพันแปด ได้เก็บได้ประมาณพันเก้า หรืออาจจะสองพัน ประมาณนั้น ไปเราใส่ยาวๆเลย อยากจะลองโดนแน่นอน สักครั้งนะ คือเสียดายที่รอบนี้มันไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะ ไป ปั๊บ ปั๊บ หันกีฬาสี ขโมย ปั๊บ ปั๊บ ลูกเสือ โอ้โห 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 บาวล็อก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้โห รอบสุดท้าย เรียบร้อย ผมไม่รู้ว่า เขาไม่ได้เอาใส่ตู้หรือยังไงนะ คือผมเปิดพร้อม กับ ไอ ดี สายฟรีแล้วก็ ไอ ดี ขูดเกลือนะ คือไม่ได้อะไรเลยทั้งสาม ไอ ดี รวมถึง ไอ ดี นี้นะ คือ ไม่รู้อะครับผม ไม่รู้ว่าเขาลืมเอาตัวใส่หรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะ ร้อยห้าสิบ ทุก ไอ ดี ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ก็ ไม่เป็นไร โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ